ความรักล่าสุดนี้ของคุณปูไปรยาค่ะ ต้องบอกว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานนะคะ หลายคนคงจะรู้ละค่ะจำกันได้ คุณแมทธิวเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ ที่ไม่มีพื้นที่ที่จะพูด ไม่มีพื้นที่ที่จะแก้ และเขาก็ไม่เคยอวดรวย ตอนที่ปูออกรายการกับเขาเนี่ยปูก็ไม่เคยพูดว่าเขารวยด้วยนะ แต่บ้านเขาเนี่ยโอเค มีตังค์ใช้ เขาไม่เคยพูดคำว่าปลอม คือมันแรงมาก เพราะในใจปูเนี่ยมองว่าเขาสูญเสียคู่หมั้นเขาแล้ว เขาต้องย้ายออกจากประเทศไทยกลับประเทศเขาแล้ว มาเจอข่าวในช่วงเวลานี้เราตัดสินใจว่าเราขอลดสถานะแล้ว และเขาเองไม่ได้โกรธสักคำเลยนะ เขาเข้าใจ เขาบอกว่านี่คืออาชีพยูไอเข้าใจ เขาเนี่ยรับรู้ตั้งแต่วันแรกเลย ตั้งแต่วันที่ปูบินไป คือไปเจอเขาที่ LA รอบล่าสุดปูเห็นน้ำตาเขาก็คลอนะ แล้วเขาก็อึ้ง เพราะว่าเขาไม่เคยคิดว่าจะอยู่ในจุดที่เป็นจุดจบของตัวเอง เราคุยกันมันจะมาด้วยคำพูดที่ไม่ได้เกี่ยวกับเขา เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับอาชีพปู เขาไม่ได้มีรายได้จากปู